สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะนำรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้มีคำสั่งเมื่อวานนี้นะครับ สั่งปิดแคมป์คนงานในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึง สี่ จังหวัดชายแดนใต้นะครับ จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สงขลา ทั้งหมดนี้นะครับ กระทรวงแรงงานจะเข้าไปดูแลมีการชดเชยค่าจ้าง นะครับ ให้กับ คนงานแทนผู้ประกอบการ แต่นะครับอาจจะมีการแชร์ในโลกออนไลน์ต่างๆว่านะครับ คนงานในแคมป์ที่โดนสั่งปิดนี่เตรียมที่จะแห่กลับต่างจังหวัด อันจะเป็นเหตุให้มีการแพร่กระจายของโรคโควิดหรือเปล่านะครับ รวมถึงอาจจะมีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่า คนที่อยู่ในแคมป์คนงานนะครับ เตรียมรับค่าชดเชยกระทรวงแรงงานภาครัฐจะช่วยนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องแยกแยะนะครับ แคมป์คนงานที่ถูกสั่งปิดและกระทรวงแรงงานจะเข้าไปดูแลทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ากินอาหารการกินนั้นนะครับ จะต้องเป็นแคมป์คนงานที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับ จังหวัดปริมณฑล รวมถึง สี่ จังหวัดชายแดนใต้ดังกล่าวเท่านั้นนะครับ ที่อยู่นอกเขตเหล่านี้จะไม่ได้รับค่าชดเชยในกรณีคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะครับ ซึ่ง ค่าจ้างจากกระทรวงแรงงานเนี่ยเกณฑ์คร่าวๆนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง แล้วก็จะเป็นการจ่ายเงินสดทุกๆ ห้า วันจนครบ หนึ่ง เดือน แล้วก็ย้ำนะครับว่าโรงงานทั่วๆไปเนี่ยก็ยังจะต้องเปิดปกติแต่ว่านะครับจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่ภาครัฐเขาใช้คำว่าอะไรเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ bubble and seal นะครับก็อาจจะ มีการคุมเข้มมาตรการเข้มนะครับในการเข้าการออกประมาณนั้นนะครับผมตีความประมาณนี้ใครมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษก็ช่วยแปลให้หน่อยแล้วกัน ทีนี้ <coughs> รายละเอียดที่ทางด้านคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำเนี่ยนะครับ คนงาน นะครับที่มีเพจต่างๆ แชร์กันในโลกออนไลน์ต่างๆว่านะครับคนงานในแคมป์ที่ถูกสั่งปิดเตรียมที่จะ ขนย้ายเคลื่อนย้ายกลับต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะนั่นอาจจะกระทบถึงรายได้ของท่าน คนงาน เนี่ยนะครับฟังให้ชัดนะครับโฆษกรัฐบาลบอกว่าคนงานจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดไว้ โดยกระทรวงแรงงานจะเข้าไปตรวจสอบนะครับทั้งการตรวจหาเชื้อทั้งนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปและที่สำคัญครับเกี่ยวกับการจ่ายค่าชดเชยก็คือ กระทรวงแรงงานจะเข้าไปตรวจสอบเช็คชื่อคนงานทุกวัน เพื่อทำบัญชีค่าจ้างร่วมกับตัวแทนของนายจ้าง หากลูกค้าคนใดไม่อยู่ในแคมป์ก็จะพิจารณาอีกทีเป็นรายๆไป เพราะการจ่ายค่าจ้างนั้นนายจ้างต้องรับรองด้วย นั่นหมายความว่า บางคน นะครับที่อาจจะกลัวเกิดความวิตกกังวลกลัวก็ลักลอบกลับบ้านต่างจังหวัดหนีออกจากแคมป์แบบเนี้ย ท่านอาจจะไม่ได้รับค่าจ้างเลย หรืออาจจะได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ สำหรับแคมป์คนงานแห่งใดที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ทางด้านของกระทรวงแรงงาน ผู้ว่าราชการจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ นะครับ จะเข้าไปตรวจสอบหาโควิด ต่างๆนานานะครับ รวมถึงการพิจารณาว่า แคมป์ไหนมีคนงานมีแรงงานนะครับ ทั้งคนไทยและต่างชาติเนี่ย ได้รับวัคซีนในอัตราส่วนของ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้ว นะครับ แล้วก็พิจารณาแล้วเห็นว่าปลอดภัย ก็อาจจะมีการปลดล็อกแคมป์นั้นนะครับ ให้สามารถกลับมาเปิดได้เร็วกว่ากำหนด ก็คืออาจจะไม่ต้องปิดจนถึง หนึ่ง เดือนก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่มาตรการของผู้ประกอบการของนายจ้างนะครับ ที่ดูแลแต่ละแคมป์แต่ละแคมป์แต่ละไซต์งานด้วยนะครับ ทีนี้ หากโครงการใดนะครับ ในพื้นที่ที่ถูกสั่งปิดไปนะครับ หากโครงการใดมีสัญญากับรัฐหรือเอกชน อันนี้จะมีการขยายเวลาสัญญาให้นะครับ ในส่วนที่แรงงานหยุดการทำงานทั้งหมด บรรทัดนี้หรือว่าวรรคนี้ท่านผู้ชมต้องฟังให้ดีนะครับ โครงการใดมีสัญญากับรัฐหรือเอกชน จะมีการขยายสัญญาให้นะครับ ถ้าถ้าอ่านแค่นี้เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาภายหลัง ท่านต้องอ่านต่อนะครับ ในช่วงที่แรงงานต้องหยุดการทำงานทั้งหมด นั่นหมายความว่าโครงการที่มีสัญญากับรัฐหรือเอกชน หากจะได้รับการขยายสัญญา จะต้องเป็นวันที่ไม่มีการทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังมีการทำงานอยู่ อันนี้เขาจะไม่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ได้พิจารณาพิจารณาขยายเวลาให้นะครับ วรรคนี้ก็ต้องฟังโฆษกรัฐบาลให้ดี สุดท้ายครับ ภาครัฐขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการนายจ้างนะครับ ห้ามให้มีการเคลื่อนย้ายคนงานออกจากแคมป์โดยเด็ดขาด แล้วก็ห้ามไม่ให้คนงานในแคมป์เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด โดยภาครัฐนะครับจะดูแลเรื่องของอาหารเรื่องการอยู่การกินนะครับ ให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมจากคำสั่งนายกรัฐมนตรี หรือจะเรียกว่าภาพรวมแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าโยนบาปให้กับนายกอย่างเดียว ก็คือ สบคทั้งหมดนะครับ หน่วยงานภาครัฐทั้งหมดที่เขาประชุมกันเมื่อวานทั้งทีมแพทย์ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายต่างๆ ก็มีมติเห็นพ้องต้องกันตามนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการจ่ายชดเชยค่าจ้างก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง และจะจ่ายเป็นเงินสดทุกๆห้าวันจนกว่าจะครบหนึ่งเดือน และกระทรวงแรงงานจะเข้าไปเช็คชื่อทุกวัน ร่วมกับนายจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หนีออกจากแคมป์เนี่ยก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ท่านอาจจะถูกพิจารณาไม่ได้รับค่าชดเชยรายได้นะครับ อันนี้ก็จะโวยวายไม่ได้เนาะ อ่ะ ก็นำมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบความคืบหน้าต่อไป หากว่ามีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้อง หรือประเด็นอะไรอื่นๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแอดมินก็จะนำมารายงานให้ทราบต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านครับปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ